สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำมันบดราดซอสนะคะ หรือว่ามันบด KFC นะคะ แต่เราจะทำแบบบ้านๆนะคะ ใช้เครื่องปรุงที่มีอยู่ใน ครัวอยู่แล้วนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็จะมา หั่น มันฝรั่งกันก่อนค่ะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เวลาไปต้มจะได้ไม่เสียเวลาค่ะ เราก็จะต้มเขานะคะจนเขานิ่มค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ต้มมันเสร็จแล้วนะคะ เราจะมา บี้ค่ะ โรยเกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่นมลงไปนิดนึงนะคะ นมจืดค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ชิมรสชาตินะคะ ให้เขามีรสชาติเค็มนิดๆหน่อยๆค่ะ ต่อไปเราจะมาทำน้ำซอสกันนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แป้งข้าวโพดค่ะ พริกไทยค่ะ เกลือค่ะ อันนี้เราไม่ได้จุดเตานะคะ เดี๋ยวค่อยจุดค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะลงไปค่ะ จากนั้นเราก็คนนะคะ จนทุกอย่างเข้ากันนะคะ ที่สำคัญนะคะ แป้งข้าวโพดจะต้องละลายก่อนนะคะ ถึงจะเปิดเตาแก๊สได้ค่ะ ไม่งั้น แป้งเขาจะเป็นก้อน พอทุกอย่างละลายเข้ากันหมดแล้วก็เปิดเตาได้ค่ะ เปิดไฟ อ่อนๆนะคะ เพราะว่า มีนิดเดียวค่ะ ตอนนี้นะคะ น้ำซอสของเราก็ได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดเขาคนๆไปแล้วเขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ก็เติมน้ำได้อีกค่ะ ก็จนกว่าเขาจะ ละลายเข้ากันดีนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมา จัดลงชามกันค่ะ เราใช้สกู๊ปที่ตักไอติมนะคะ อัดเขาลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ สวยงามค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะราดน้ำซอสเกรวี่ของเราค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ มันบดราดซอสเกรวี่ค่ะ ทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ